สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเชฟทีปจะพาไปดูตัวเลขมงคลที่น่าสนใจนะครับเสด็จวันวิสาขบูชานะครับแล้วก็เป็นการเสด็จ ที่ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีด้วยนะครับตัวเลขน่าจะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเชฟลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ เอาละครับ วันที่สามนะครับมิถุนายนนะครับก็คือวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีและในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นวันวิสาขบูชาด้วยนะครับ วันวิสาขบูชานะครับก็เป็นวันที่สำคัญ ของ พระพุทธศาสนานะครับเพราะเป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้สำคัญแน่นอนนะครับ แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี เสด็จในวันสำคัญนะครับตัวเลขก็ต้องสำคัญนะครับ ไปดูกันที่ตัวเลขนะครับในตอนที่พระองค์ท่านเสด็จนะครับมีรถนำขบวนคือทะเบียนรยรห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ทะเบียนรถนำขบวนรยรห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนทะเบียนรถประทับนั่งนะครับที่พระองค์ท่านเสด็จนะครับ ก็เสด็จสองพระองค์นะครับ ประทับนั่งมาทะเบียนรยรสองนะครับ ก็ถือว่าต้องจับตาเลยนะครับสำหรับทะเบียนรยรสองนะครับ เลขสองอาจจะเป็นเลขมงคลสำหรับงวดนี้นะครับ แล้วถ้าไปถอดรหัสดูนะครับเลขสองเราก็จะเห็นได้ว่าไปตรงกับปีพศเกิดนะครับของสมเด็จพระราชินีนะครับแล้วก็ ปีที่พระองค์ สมเด็จพระราชินีได้รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระราชินีนะครับก็จะเป็นปีหกสองนะครับแล้วก็ปีเกิดสองห้าสองหนึ่งนะครับ แล้วถ้าถอดรหัสเลขสามนะครับเลขสามซึ่งปีนี้มาบรรจบครบ ตรงกันพอดีกับวันเกิดสมเด็จพระราชินีนะครับแล้วก็ วันวิสาขบูชานะครับวันเดียวกันเลยตรงกันเลยนะครับฉะนั้นแล้ว เลขสามอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับเพราะว่า วันที่สามก็เป็นวันเกิดของสมเด็จพระราชินีอยู่แล้วนะครับ เอาละครับหลังจากดูทะเบียนรถนะครับแล้วก็ วิเคราะห์นะครับ จาก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระราชินีนะครับเสด็จ นะครับเชฟพอจะมองเห็นว่าโอกาสที่ตัวเลขสองสามจะมาเนี่ยมีโอกาสสูงทีเดียวนะครับ สองสามหรืออาจจะเป็นสามสามถ้าเบิ้ลนะ สามหกนะครับคืออยู่ในใจเลยคือน่าจะเป็นสามหกนะครับอาจจะมีสองหนึ่ง ศูนย์สาม สี่ห้า สามหก สอง ห้า สอง หนึ่ง หก สอง สี่ หนึ่ง หก สี่ สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก คือตัวเลขที่เชฟ แกะออกมานะครับหรือว่าถอดรหัสออกมานะครับก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ เอาละครับมาดูกันที่ปฏิทินคำชะโนดนะครับงวดที่แล้วศูนย์เก้าเข้าตรงนะครับศูนย์เก้าเข้าตรงที่หลัก สองตัวล่างนะครับแต่ว่าบนไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว นะครับอ่ะถ้าจะยังตามต่อก็มีสวยๆอยู่นะครับเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าหกสี่ ห้าห้าศูนย์ เก้าศูนย์สอง ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่นะครับ อันนี้ปฏิทินคำชะโนดเนี่ยตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าเข้าบ่อยอยู่นะครับตัวเลขเยอะแต่ว่า ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับก็คือปีนี้ ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับเยอะกว่าปีที่ผ่านมานะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องวิเคราะห์กันดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเลขมันหลายชุดนะครับ เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าหกสี่ สี่ห้า สี่ห้านี้ตรงกับเลขของสมเด็จพระราชินีนะครับ แล้วก็ห้าแปดศูนย์นี่ถือว่าน่าสนใจนะครับห้าแปดสี่ สี่เก้า เจ็ดแปด สี่ศูนย์ แปดห้า เจ็ดห้านะครับต้องลองลองจับตาดูนะครับถ้าเป็นสองศูนย์นะครับก็จะไปตรงกับเลขทะเบียนรยรที่ พระองค์ท่านเสด็จนะครับ ที่เป็นทะเบียนรยรสองนะครับก็อาจจะเป็นศูนย์สองได้นะครับตรงนี้ ไปดูเลขที่ให้มาในวันที่สิบหกนะครับงวดที่แล้วหลุดไปนะครับก็มีใกล้เคียงสุดก็คือสามสิบเจ็ดกับหกสิบนะครับอันนี้คือแค่ใกล้เคียงนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ งวดนี้ให้เด่นหนึ่งกับแปดมานะครับจัดชุดมาที่หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง สามนะครับ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด สอง แปด หกแล้วก็แปด สามนะครับคือตัวเลขที่ให้มาในปฏิทิน งวดนี้นะครับ ก็ ถือว่า ถือว่ามีโอกาสนะครับสำหรับเด่นหนึ่งแล้วก็เด่นแปดนะครับ น่าจะมีที่ถูกใจหลายชุดอยู่นะครับแปด สองอย่างนี้นะครับแปด สอง แปด หนึ่งอย่างนี้นะครับ เอาละครับมาดูตัวเลขปริศนานะครับเลขปริศนาด้านล่างของปฏิทินนะครับงวดที่แล้วก็ได้เจ็ดสองนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับจริงๆแล้วถ้าดูดีๆอาจจะได้สองสองเจ็ดด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ คืออาจจะมองเป็นสองสี่เก้า เอ่อสองสี่สองเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ งวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเชฟเห็นเป็นหกตัวแรกนะครับแล้วก็ถัดลงมาเชฟมองเป็นเลขสี่นะครับ แล้วก็ถัดลงมาเชฟเห็นเป็นเลขห้านะครับ อันนี้แล้วก็อาจจะไม่ใช่เลขห้าอาจจะเป็นเลขหกหรือเลขเก้านะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวล่างเนี่ยเชฟมองว่าเป็นเลขสองนะครับอ่ะเพื่อนๆมองเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่า อ่าหรืออาจจะเป็นหกสามสองก็ได้นะคือดูดีๆนะครับอาจจะเป็นหกสามสองก็เป็นไปได้นะถ้าถ้าไม่มีห้านะ นะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับเชฟก็มองว่าหกสี่ห้า หกสี่สอง หกห้าสอง อาจจะมีเบิ้ลนะครับหกหกสี่ หกหกสอง หกหกห้านะครับ ถ้าไม่เบิ้ลก็อาจจะเป็นหกเก้าห้า สี่เก้าสอง สี่เก้าห้านะครับ อันนี้ก็คือ ตามมุมมองส่วนตัวของเชฟเองนะครับเพื่อนๆเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ มาดูกันที่เลขที่ให้มานะครับในท้ายในท้ายปฏิทินของคำชะโนดนะครับก็เข้าบ่อยอยู่นะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ วี ไอ พี นะครับสูตรเต็งของ วี ไอ พี นะครับแล้วก็ลูกเทวดานะครับลูกเทวดานี่เข้าบ่อยนะครับลองจับตาดูดีๆนะครับวันนี้เลขสวยซะด้วยนะครับห้าสามสี่สอง ห้าห้า สี่สาม สองสาม สองห้านะครับ เทพทันใจนะครับเทพทันใจงวดนี้เด่นบนสาม นะครับจัดชุดมาที่สามศูนย์ สามแปดแล้วก็สามเก้านะครับเด่นล่างศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับอ่าศูนย์ สองนี่ก็จะไปตรงกับทะเบียนรถ รยรศูนย์ สองนะครับศูนย์ หนึ่งก็จะไป อืม ตรงกับเลข นำขบวนนะครับห้าศูนย์หนึ่งนะครับ แนะทางรวยนะครับตัวเด่นหนึ่ง เก้า สี่ หก เก้า ห้านะครับ สิบแปดเซียนสอง สาม แปดตัวเด่นนะครับจัดชุดไว้แล้วสอง สาม สอง แปด สอง หนึ่ง สาม แปด สาม สอง สาม สี่ แปด สอง แปด สามแล้วก็แปด สี่นะครับนี่จะเห็นได้ว่าหลักแปดนะครับหลักสองหลักสามก็ตรงกับเลขมงคลนะครับ หวยเต็งหนึ่งนะครับงวดนี้เด่นสองนะครับสอง ห้า สอง เจ็ด สอง หก เด่นล่างเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด เก้านะครับ ปิดท้ายกันที่เท่าแก่น้อยกับราชาลา ราชาโชคนะครับอขออภัยนะครับ เท่าแก่น้อยนี่ให้มาเด่นหกเด่นแปดเด่นสองนะครับก็จะมีหก แปด แปด สอง สอง เก้า หก สอง แปด สองแล้วก็สอง เจ็ดนะครับส่วน ราชาโชคนะครับก็จะเป็นเด่นเจ็ดมาแรงเจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ แปดนะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ